ยูพิกแอปพลิเคชันสำหรับคนชอบช้อปและชอบแชร์แอปโซเชียลคอมเมอร์ซที่จะทำให้คุณสนุกกับการช้อปปิ้งออนไลน์ยิ่งแชร์ยิ่งช้อปยิ่งได้นับว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับการช้อปแล้วได้เงินคืนเข้าบัญชีและเมื่อแชร์ให้เพื่อนช้อปคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นยูพิกได้นำงบการตลาดจากแบรนด์มาจ่ายให้ผู้บริโภคที่เป็นสมาชิกยูพิกเกอร์นั่นเองซึ่งงบการตลาดต่อปีก็มีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท ยิ่งไปกว่านั้น U Pi c k สามารถสร้างพลังแห่งการบอกต่อหรือ word of mouth ซึ่งมีประสิทธิภาพทางการตลาดสูงสุดให้กับแบรนด์ได้โดยแบรนด์ที่เข้าร่วมกับเราจะได้รับสิทธิพิเศษทางการตลาดมากมายเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงส่วนผู้ใช้งานจะพบกับสินค้าหลากหลายทุกความต้องการมีแคมเปญโปรโมชั่นมากมายจากแบรนด์และร้านค้าชั้นนำ การขนส่งมีกดังและบริการขนส่งที่ทั่วถึงครอบคลุมทุกพื้นที่รวมถึงกลุ่มคอมมูนิตี้ที่คอยช่วยเหลือและแนะนำา u p i c k จึงเป็นแอป,ปที่เหมาะกับคนทุกกลุ่มที่ชอบความคุ้มค่ารวมถึงผู้ที่ต้องการสร้างค่าคอมมิชชั่นทั้งพนักงานออฟฟิศแม่บ้านอินฟลูเอนเซอร์นักเรียนนักศึกษาโดยการชวนเพื่อนมาร่วมกลุ่มในหมวดหมู่ที่สนใจร่วมกัน ทั้งนี้ค่าคอมมิชชั่นดังกล่าวจะถูกโอนเข้าบัญชีในรูปแบบของเงินสดเมื่อคุณแชร์หรือช็อปเองสำเร็จจากการโปรโมตผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียใครๆก็เป็นยูพิเกอร์ได้ดาวน์โหลดใส่รหัสคำเชิญที่ได้รับจากเพื่อนของคุณแล้วมาช็อปเลยเริ่มต้นไลฟ์สไตล์ที่คุ้มค่าของคุณได้ท,ทันทีที่ u p พิ k